บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเช่นเคยนะคะ เด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าคะ ส่วนคุณครูอัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ เด็กๆคะ ก่อนที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ เรามาอ่านดูอาเมื่อเริ่มบทเรียนกันก่อนค่ะ เด็กๆอ่านพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ อัลลอฮุมมัฟตะอะไลนา ฮิกมะตะกะ วันชุรอะไลนา มินคอซานี เราะห์มะติกะ ยาอัรฮัมัรรอฮิมีน เด็กๆคะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะชวนเด็กๆมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสีสันอันสดใสค่ะ วันนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของใสไม่มีสี เอ๊ะ เด็กๆลองนึกดูสิคะว่ามีอะไรบ้างเอ่ยที่ใสไม่มีสี เยี่ยมมากค่ะ น้ำใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอีกคะเด็กๆ ขวดน้ำเยี่ยมมากค่ะ เด็กๆคะ วันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆมาทำการทดลองค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของใสไม่มีสี วันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆมาฝึกสังเกตฟังเสียงค่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกสังเกตฟังเสียงกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆมาทำการทดลองฝึกสังเกตฟังเสียงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ก่อนค่ะว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง อุปกรณ์ของเราก็จะมีแก้วสี่ใบ แล้วก็มีน้ำ แล้วก็มีสี แล้วก็มีช้อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะใส่น้ำในแก้วใบที่หนึ่งนะคะ คุณครูใส่ประมาณนี้นะคะเด็กๆ แก้วใบที่สองคุณครูก็จะใส่น้ำเพิ่มขึ้นจากแก้วใบที่หนึ่งอีกนะคะ แก้วใบที่สามนะคะ คุณครูก็จะใส่น้ำเพิ่มขึ้นอีกจากแก้วใบที่สองและแก้วใบที่สี่คุณครูก็จะใส่น้ำเพิ่มขึ้นจากแก้วใบที่สามนะคะ เด็กๆ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาสังเกตว่าแก้วทั้งสี่ใบที่มีน้ำต่างระดับกันเสียงจะเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกัน เด็กๆฟังคุณครูเคาะนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ ถ้าใสๆแบบนี้เด็กๆจะมองเห็นเป็นสีเดียวใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาสีใส่ลงไปให้น้ำของคุณครูมีสีสันที่สดใสนะคะ แก้วใบที่หนึ่งคุณครูจะใส่สีส้มค่ะ ครั้งนี้แก้วของคุณครูมีสีสันสดใสแล้วใช่ไหมคะ แก้วใบที่สองคุณครูจะใส่สีเขียวค่ะเด็กๆ แก้วใบที่สามนะคะ คุณครูจะใส่สีชมพูค่ะ ครั้งนี้เด็กๆสังเกตว่าน้ำของคุณครูเป็นอย่างไรบ้างคะ ก็จะมีสีสันใช่ไหมคะ จากครั้งที่แล้วเด็กๆจะเห็นเป็นสีขาวใสๆไม่มีสี ครั้งนี้คุณครูเอาสีใส่ น้ำของคุณครูก็มีสีสันที่สวยงามขึ้นใช่ไหมคะเด็กๆ เอาละค่ะ ครั้งนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเคาะของคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ เอาละค่ะ เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะว่าน้ำทั้งสี่แก้วนั้นมีเสียงที่เหมือนกันหรือแตกต่างกัน เยี่ยมมากค่ะ น้ำทั้งสี่แก้วนี้นะคะ จะมีเสียงที่แตกต่างกัน เพราะว่าระดับน้ำในแก้วของคุณครูเนี่ยแตกต่างกัน เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็ขอจบการพูดคุยกับเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ เราจะจบกันด้วยดูอาปิดประชุมค่ะ เด็กๆอ่านพร้อมๆคุณครูเลยนะคะซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์